สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันนี้วันนี้ เรามีนิยายของณพิญชามาแนะนำอีกหนึ่งเรื่องค่ะ หย่ารักเมียในนาม อ่ะ ชื่อก็บ่งบอกอยู่แล้วเนาะ ดราม่าแน่ๆเลย ก็บอกแล้วว่าท้องแล้วหนีก็มีเด็กเป็นตัวเดินเรื่องนะคะเรื่องนี้ ใครชอบแนวนี้ก็ต้องมาแล้วเล่ ชนุดาจำใจต้องแต่งงานกับธัชกรค่ะ โดยที่เธอต้องเข้าพิธีวิวาห์แทนดรีนุช พี่สาวที่เป็นลูกสาวของแม่เลี้ยงของนางจ้า ธัชกรบอกนางว่านี่หล่อน ช่วยขายผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนได้ไหม เพราะฉันเป็นคนมีชื่อเสียงที่เกาะภูเก็ตนะ แล้วตอนนี้ก็คือว่า ฉันติดต่อแม่เลี้ยงเธอกับพี่สาวเธอไม่ได้เลยฮะมาหอบเงินของฉันหนีไปนะสิคะ แบบนี้หาให้ตายก็ไม่เจอ ไร้เงาค่ะ และคนอย่างเขาอะไม่มีวันยอม เขาบอกเธอว่า ขอให้เธอเป็นแค่เมียในนามก็พอ แต่ทว่า <laughs> แต่ทว่า พอหลังจากเสร็จสิ้นพิธีการเท่านั้นแหละค่ะ ก็ถึงเวลาเข้าหอสิคะ ธัชกรน่ะร้ายกาจกว่าที่เธอคิดเอาไว้มาก เขาก็ทำให้ชนุดากลายเป็นของเขา ก็บอกว่าเขาจะเก็บทั้งต้นและก็ดอกเบี้ยค่ะ ให้สมกับราคาที่เขาจ่ายให้กับแม่เลี้ยงของเธอ และให้สมกับคำว่าหลอกลวง คืนเข้าหอทุกอย่างก็เลยจบลงบนเตียงจ้า เขาไม่ปล่อยให้เธอลอยนวล แล้วเด็กมาตอนไหนล่ะคะ เอ้า ก็มาตอนที่หลังจากที่ขึ้นเตียงนี่แหละค่ะ เรื่องมันจะเป็นยังไงต่อไป <laughs> ฉันจะสปอยทำไมล่ะ เธอก็ต้องไปอ่านกันเอาเองนะคะ เรื่องนี้ขายอยู่ที่เดียวค่ะที่ map market dot com นะคะ ยังไงก็แล้วแต่ แล้วแต่ค่ะ <laughs> ใครชอบดราม่าแล้วเรื่องนี้มีเด็กนะคะ ยังไงก็ตามก็ขอฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยนะคะณพิญชา say thank you very much for your coming and and สนับสนุนเธอค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ ทุกวันนี้เรายุ่งกับชีวิตวุ่นวายกับคนอื่นมามากพอแล้วนะคะ อ่านหนังสือเพื่อความจำเริญใจนะ ฉันขอแนะนำเรื่องนี้เลยนะคะ อย่ารักเมียในนามของณพิญชาค่ะ อ่านได้แล้วนะคะ ที่ map market dot com วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ